สวัสดีครับท่านผู้ชม โรมาเนียเป็นประเทศล่าสุดที่สหรัฐอนุมัติการขาย F สามสิบห้า เอ ที่มีการใช้งานมากกว่า สิบแปด ประเทศ ด้วยจำนวนการผลิตมากกว่า หนึ่งพัน ลำให้ ดีลนี้เกิดขึ้นผ่านโครงการ เอฟ เอ็ม เอส Foreign Military Sale เป็นการอนุมัติการขาย F สามสิบห้า เอ จำนวนรวม สามสิบสอง ลำ พร้อมสัญญาสั่งซื้อเพิ่มเติมในอนาคตอีก สิบหก ลำ ให้แก่โรมาเนีย มูลค่าโครงการ เจ็ดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราคาเฉลี่ย สองร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำครับ โรมาเนียกำลังพยายามเปลี่ยนระบบอาวุธ จากที่เคยใช้ของอดีตสหภาพโซเวียต มาเป็นของสหรัฐแทน ด้วยการปลด mig ยี่สิบเอ็ด Lancer แล้วประจำการ F สิบหก แทน ติดตั้งระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ Patriot นอกจากนี้ยังมีแผนการจัดหารถถังหลัก เอ็ม วัน เอ ทู Abrams ในอนาคตอีกด้วย โรมาเนียเป็นประเทศในทวีปยุโรป เข้าเป็นสมาชิกนาโตในปี สองพันสี่ มีอาณาเขตติดต่อกับมอลโดวา ฮังการี เซอร์เบีย บัลแกเรีย และยูเครน มีความเสี่ยงสงครามรัสเซียยูเครนลุกลามบานปลาย ดังนั้นทางเดียวที่จะป้องกันตนเองได้ในขณะนี้คือ การพึ่งพาขั้วตรงข้ามของรัสเซีย อย่างสหรัฐ โดยการปรับปรุงระบบป้องกันประเทศให้ทันสมัยมากขึ้น สำหรับกองทัพอากาศโรมาเนีย ที่ปัจจุบันกำลังรับมอบ F สิบหก เข้าประจำการ แหล่งข่าวภายในโรมาเนียระบุว่า โรมาเนียจะได้รับมอบ F สิบหก รวมทั้งหมด สี่สิบแปด ลำ เป็นการสั่งซื้อมือสองจากโปรตุเกส สิบหก ลำ และนอร์เวย์อีก สามสิบสอง ลำ การหา F สิบหก มือสอง เข้าประจำการก็เพราะว่า ต้องการอุดช่องว่างระยะเวลาที่รอรับมอบ F สามสิบห้า เอ เข้าประจำการได้หลังจากปี สองพันสามสิบ เป็นต้นไป ทั้งนี้เป็นการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ให้พร้อมรับเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ไปในตัวครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ